มาเลยค่ะลูกค้าชมมาต่อเลยนะ38บริการเลยค่ะกับฟอร์ดเวลูกค้าได้แนมกันนี้ค่ะ5จากลูกค้า2,214รถเกียร์ออโต้นะลูกค้าคันนี้ค่ะตรวจสอบค่าจัดบริการด้วยนะราคาเปิดที่ 380,000 บาท
เชิญเลยค่ะ
ชมรถก่อนได้ลูกค้านี้ 380,000
ดูก่อนชมก่อนได้เลย
ออนไลน์ให้ราคามาก่อนแล้วนะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ382,000 4,000ราคาปิดแล้วค่ะ86ราคาปิดแล้วค่ะ8,000ราคาปิดแล้วค่ะ28ราคาปิดแล้วสู้ต่อ bid ต่อได้90ราคาปิดแล้วค่ะ2,000ราคาปิดแล้วค่ะ392,000 4,000 6,000ราคาปิดแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อก็8ราคาปิดแล้วค่ะ400,000 บาทราคาปิดแล้วค่ะมีมากกว่าเฉลยค่ะ2,000 4,000ราคาปิดแล้วค่ะ404,000 6,000ราคาปิดแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ8,000 10,000ราคาปิดแล้วค่ะ412,000ราคาปิดแล้ว6,000ราคาปิดแล้วค่ะ8,000ราคาปิดแล้วค่ะตรวจสอบราคาเราหมายเลขคุณลูกค้าด้วยค่ะ422,000 4,000ราคาปิดแล้วค่ะ2628ราคาปิดแล้วค่ะ428ลูกค้าละ302ราคาปิดแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ36ราคาปิดแล้วค่ะ38ราคาปิดแล้วค่ะ438 40ราคาปิดแล้วค่ะ2,000ราคาปิดแล้วค่ะ444,000ราคาปิดแล้วนะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ446,000ราคาปิดแล้วค่ะ446,000ราคา8,000ราคาปิดแล้วค่ะ4485052ราคาปิดแล้วค่ะ452,400ราคาปิดแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ5658ราคาปิดแล้วค่ะ458ลูกค้าอะไร60ราคาปิดแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ462,000ราคาปิดแล้ว4,000ราคาปิดแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะลูกค้า468ราคาปิดแล้วค่ะ70ราคาปิดแล้วค่ะ470,000ราคาปิดแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ2,000ราคาปิดแล้วค่ะ472,000อะไรนะ472,000สู้ต่อ bid ได้เลยค่ะได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ4,000ราคาปิดแล้วค่ะ474,000ราคา76ราคาปิดแล้วค่ะ476,000อะไรนะมากกว่าเชิญเลยค่ะ476,000อะไรค่ะ476,000 476,000นับ1 476,000นับ 2 476,000มา78ราคาปิดแล้วค่ะสู้ต่อ
สอง
bid ต่อราคา80ราคาปิดแล้วค่ะ480,000ราคาไปแล้วนะ480,000 82ราคาปิดแล้วค่ะ482,000ลูกค้าอะไร482,000นับ1
นับหนึ่ง
484,000ราคาปิดแล้วค่ะ484,000ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลย484,000นับ1 484,000นับ2
นับหนึ่ง
484,000บาทที่ออนไลน์30750นะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ486,000ราคาปิดแล้วค่ะ488ราคาปิดแล้วค่ะ488ราคาไปแล้วมีมากกว่าเลยค่ะ480,000อะไรแล้วค่ะ488,000นับ1 480,000นับ 2 488,000อะไรนะ30750นะสู้ต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อได้เลยค่ะ488,000 บาท นับ3ขายค่ะ
ขายที่ราคา 488,000 บาทคุณลูกค้าออนไลน์หมายเลข 30750 30750 ประมูลได้เป็นราคา 488,000 บาทขอบคุณค่ะ